สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันว่างนะคะ ก็มาอัดวิดีโอพูดคุยทักทายกันอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้อะค่ะนะคะ <laughs> วันนี้ก็จะมีไฟดวงเดียวนะคะ จะเป็นไฟอีเกียค่ะ ดวงเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้แบบนี้จะได้เห็นแสงอีกแบบนึงนะคะ พี่น้องมีแมวซนอยู่ตัวนึงอ่ะ เอาเข้าไป <coughs> อ่ะ เราพูดคุยกันในเรื่องของผม ผมหงอกของเราเนี่ยค่ะ จริงๆนี่เราเป็นคนที่โกรกผมมานานอย่างน่าตกใจ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ไปรื้อรูปเก่าๆอะค่ะ พอไปรื้อเจอปั๊บเนี่ย 2544 อะค่ะ ที่เราเริ่มโกรกผมอะค่ะ คือนานมากเลยนะคะ ตั้งแต่ 2544 จนถึง 2550 อะ ก็คือเป็นเวลา 20 ปี 21 ปีที่เราโกรกผมมาอย่างเงี้ย นะคะ ก็ใจหายเหมือนกันว่าทำไมเรารู้ช้า ถ้าคนรุ่นใหม่ในตอนนี้ ถ้าโกรกผมอยู่อยากจะบอกว่าพอเริ่มมีหงอกอะค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยนะคะว่ามันจะหงอกจะมาเร็วขึ้น สังเกตนะคะ แทนที่เราจะได้โกรก 3 เดือนโกรกทีนึง หรือปีนึงเราโกรกสัก 2 หน 3 หนอย่างเงี้ย ตามหลักการแพทย์เขาบอกว่าปลอดภัย คือปีนึงไม่ควรโกรกผมหรือกัดสีผมนะเกิน 3 ครั้ง อันนี้เท่าที่เคยอ่านเจอนะคะ แต่สังเกตนะคะว่าปัญหาเนี่ยตอนนี้เราอะ โกรกเดือนละครั้ง ไม่ก็ 3 สัปดาห์โกรกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็เลยทำให้ คนส่วนใหญ่ในตอนนี้อายุ 40 ปลายๆค่ะ 45 46 ขึ้นไปเนี่ย เริ่มจะมีผมหงอกมากขึ้น และจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะหยุดโกรกผมแล้ว ก็หยุดได้เลยค่ะ <laughs> แนะนำนะคะว่าให้หยุดตั้งแต่ 40 กว่า อย่าปล่อยนานเหมือนครูปอยค่ะ เพราะครูปอยนี่ปล่อยนานมากเลยนะคะ ตั้ง 20 ปี ถ้าโกรกแค่ 4-5 ปีอะ บำรุงทันอยู่ค่ะ แต่ก็จะไม่ได้ 100% อันนี้บอกได้เลยว่าผมขาวอ่ะ การที่เราเติมเม็ดสีให้เขาโดยธรรมชาติโดยการใช้สมุนไพรเข้ามาช่วยแบบนี้ มันไม่ได้ว่าจะดำพรึบเท่ากันทุกๆเส้น มันแล้วแต่ว่า มันจะไปซ่อมเส้นไหนอ่ะ อันนี้เรากำหนดสมุนไพรไม่ได้ อันนี้นึกออกไหมคะ เราสะไปเนี่ย เส้นไหนที่แข็งแรงหน่อยเขาก็จะฟื้นเร็ว เส้นไหนที่เสียเม็ดสีไปเยอะก็ฟื้นช้า แมว <laughs> แป๊บนึง ทีนี้เราจะบอกว่าอะไรถึงไหนอ่ะ ถึงว่าถ้าอายุ 40 กว่าๆนี้เราเริ่มบำรุงเนี่ย ใช้ได้เลย แต่จะบอกว่ามันไม่ 100% เราจะรู้ได้ไงคะว่าแต่ละคนน่ะเส้นผมอ่ะมันแข็งแรงขนาดไหนอะไรมันไม่เท่ากัน อย่างปอยน่ะโกรก 20 ปี มันก็ย่อมไม่เห็นผลได้ดีเท่ากับน้องอรุณที่โกรกมาแค่ 5 ปี แล้วก็เริ่มใช้ TORMONTO เนี่ย ปีนี้ก็คือได้ 20 กว่าวันน่ะไม่ถึงเดือนดีแล้วเขาได้ผลแบบผมดำกลับมาชัดเจนมากเลย แทนที่ผมขาวอ่ะ อันนี้คือชัดมาก และโชคดีที่ว่าน้องอรุณน่ะเขาแบบชอบถ่ายเก็บ เพราะว่าเขาอะเครียดกับเรื่องผมอะมาระยะหนึ่งแล้วก่อนที่จะมาเจอ TORMONTO เพราะเขาอะทำเคมีมาตลอด แต่ก่อนนะทำปีละครั้งไปมาตอนนี้ทำทุกเดือน อย่างที่บอกเนี่ยปัญหานี้จะเกิดกับ วนลูปแทบจะทุกๆคนในตอนนี้เลยก็ว่าได้ นะคะ ดังนั้นเนี่ยพอน้องอรุณเขาแบบมี before ชัดเจนอะ มันก็เลยทำให้เขาอะเห็นภาพเห็นความชัดเจนว่าเขาซื้อแชมพูไปใช้กับครีมนวดเซรั่มเนี่ย เขาประเคนเลยค่ะ คือกระหน่ำใช้แล้วได้ผลเร็วมากเขาชอบมากดีใจมาก เราก็รู้สึกดีใจกับลูกค้า ที่ ผลิตภัณฑ์ของเราอะช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเราจริงๆอะนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าอีกหลายท่านที่ไลน์มาคุยในการสั่งซื้อสินค้าแล้วจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมาถึงสั่งเลยไม่เห็นถามเลย ก็บอกว่าเนี่ยก็ซื้ออยู่แล้วใช้มาตลอด อ้าวลูกค้าเก่าหรอกเหรอทำไมเพิ่งรู้เพราะว่าเราเพิ่งเอามาจำหน่ายเองไง นะคะ เราก็เลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าเก่าของเรา <laughs> ก็บอกว่าใช้มา5ปีแล้ว เพื่อนๆบอกเลยว่าไม่แทบจะไม่เห็นหงอกเราเลยอ่ะ เหมือนกับคุณนกอะค่ะ น้องนกอะค่ะ ที่ครูปอยไปถ่ายวิดีโออะเขาใช้ตอน 46 เหมือนกัน พอ 50 แล้วไม่มีหงอกเลย เราอยากจะบอกว่าคนที่สาวๆนะคะ เริ่มจะแบบ 30 กว่า 30 อัพแบบเนี้ย เริ่มจะมีหงอกอะ แนะนำให้ใช้ TORMONTO เลยค่ะ คุณมีโอกาสสูงที่จะไม่มีหงอก ดีกว่าแอดมินอีก แอดมินนี่ทำลายผมมามากมาก อยากจะบอกว่าถ้ารุ่นเดียวกับแอดมินน่ะ ใจร้อนไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอะโกรกผมมานานแล้ว บางคน 10 ปี บางคนก็เท่าครูปอย ดังนั้นจะให้ผมของเราอะฟื้นได้เร็วเหมือนสาวๆอะมันเป็นไปไม่ได้ ครูปอยไม่หลอก แต่ว่าถ้าเริ่มตอนนี้อย่างน้อยสุด 5 ปีข้างหน้า ผมเราก็จะดีกว่าปัจจุบัน ตอนนี้ 56 อีกตั้ง 30 ปีกว่าจะแบ บอกแบบนอนแบบเป็นผักเนี้ย ก็สู้ใช้ อะไรที่มันดีๆก็ไม่ดีกว่าหรอ แล้วบอกว่าราคาแชมพูแพงจัง เราอะ ใช้แชมพูอะขวดนึงอะเราสระทุกวันนะ อยู่ได้นานกว่าเดือนครึ่ง อันนี้คือตัวเองใช้เอง ผมสั้น นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าผมยาวก็เปลืองกว่า แต่จะได้ใช้ได้ประมาณเดือนนึง คือถ้าผมยาวลงไปอย่างเงี้ยประมาณ1เดือน แต่ถ้าเป็นผมสั้นเนี่ย ผมสั้นประมาณเนี้ย ไม่ถึงประมาณบ่าไหล่เงี้ย ประมาณเดือนครึ่ง ถ้าผู้ชายผมสั้นเลยอ่ะ3เดือน นะคะ ดังนั้นพอเฉลี่ยปั๊บเนี่ยมันก็ตกเดือนละ200กว่าบาท ถ้าคนใช้ประหยัดหน่อย แต่จะบอกว่าในช่วงแรกเราควรจะสระทุกวันนะ แล้วพอมันได้ผลแล้วพอมันเริ่มดีขึ้นเราก็ค่อยเว้นช่วงก็ได้ค่ะ จะได้ถูกลงนะคะ แล้วก็เข้าใจค่ะว่าราคามันไม่ถูก นะคะ แต่มันก็ไม่ได้แพงจนแบบ โอเวอร์เกินไป ถ้า คุณภาพของสินค้ามันออกมาดีอ่ะมันก็ แมทกับราคาเนาะ เพราะว่าแชมพูเราอ่ะพูดตามตรงทำยาก มันไม่ได้ทำง่ายเหมือนแบบไปเข้าโรงงานแล้วก็ จ้างเขาผลิตอย่างนั้นนะไม่ใช่ คือเราผลิตเองแล้วก็เป็นโรงงานของเรา แล้วก็วัตถุดิบอ่ะเราใช้จากสวนเราอย่างที่เราถ่าย ไปทำแบบไปถ่ายไปเที่ยวสวนมาให้ดูงั้นค่ะ แล้วใบย่านางอะค่ะ ใช้ทีนึงอะ เข่งใหญ่ๆอะ อันนั้นน่ะที่ถ่ายให้ดูนะวันนั้นน่ะ ไม่ถึงประมาณ100ขวดน่ะ แต่ถ้า500ขวดเมื่อไหร่อ่ะ งานหนักเลย เราต้องใช้คนเยอะ ใบย่านางเป็นอะไรที่ทำยากมากนะคะ เพราะว่าเราต้องขยี้ กว่าจะได้น้ำที่ข้นน่ะ ออกมาจากใยเขาอ่ะ มันใช้เวลาแล้วก็ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะ มันจึงต่างจากแชมพูอื่นๆที่ ไม่รู้คนอื่นทำยังไง เราไม่รู้หรอกว่าแบรนด์อื่นทำยังไง อันนั้นเราไม่ก้าวล่วง แต่ของเราทำแบบนี้ คือเราเอาแต่ละผลิต แต่ละสมุนไพรแต่ละชนิดน่ะ เราเอามาสกัดทีละชนิดทีละชนิด แล้วการที่เราจะได้สมุนไพรอ่ะ ออกมาได้ประมาณแค่ลิตรนึงเนี่ย มันต้องใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไร เอาง่ายๆอ่ะ แค่เนี้ย มะกรูด 6,000 ลูก กว่าจะได้มา1ลิตร แล้วเรายังไม่รวมไอ้สมุนไพรอื่นๆ พวกทองพันช่าง เสลดพังพร ใบบัวบก อะไรเงี้ย งาดำ น้ำมันมะกอก ใบยะนางเราก็มาสกัดเย็นด้วยเช่นเดียวกัน มีใบยะนางจะมีทั้งคั้นสดแล้วก็สกัด เอามาผสมมิกซ์กันโดยในปริมาณสัดส่วนที่ออกฤทธิ์เสริมซึ่งกันและกันน่ะ นะคะ ไม่ใช่ใส่ใส่นะ <laughs> ไม่ใช่ เราไม่ได้มั่วแบบนั้น นะคะ ทีเนี้ยก็จะมีเภสัชกรมาดูแลให้ ว่าใส่อย่างนี้ประมาณนี้เราก็จะทำงานด้วยกัน ก็คิดสูตรนี้ขึ้นมาจนกระทั่งมันลงตัวแล้วเราลองทดลองใช้เนี่ยเป็นเวลาเป็นปีอ่ะ กว่าจะวางตลาดได้ แล้วก็ขายต่อเนื่องมาตอนนี้ปีที่ 6 ดังนั้นคุณลูกค้าเชื่อมั่นได้นะคะว่าของเราอ่ะ คือผลิตด้วยใจด้วยความซื่อสัตย์จริงๆ แล้วก็อยากให้มันได้ผลจริง แล้วก็ใช้แล้วผมนุ่มมากนะคะ นี่ดัดนะคะ ดัดมาเนี่ย ผมหยิกเนี่ย แล้วก็ไปตัดออก เนี่ย ตอนนี้ก็คือยังเงางามเห็นไหม แต่มันยังไม่เงาเท่าตอนที่เรายังไม่ได้ดัด เดี๋ยวจะค่อยๆตัดทิ้งไปจนถึงเหลือผมที่แบบของเราจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ คือการดัดผมมันสวยนะ เราก็ว่ามันสวยมันเข้าหน้ามันจัดทรงง่ายมากเลย แต่ว่ามันจะขาดความเงางาม นะคะ แต่ถามว่ามันทำลายสีไหม ไม่นะคะ ไม่รู้สึกเหมือนกับตอนโกรก ตอนโกรกอ่ะ ผมหงอกขึ้นเร็วมาก แต่ตอนดัดน่ะ ไม่รู้สึกว่าผมหงอกขึ้นเร็ว แต่มัน จะแห้งในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกค่ะ เราก็ต้องนวดให้เยอะๆสักหน่อยให้เขาเงาอะค่ะ แต่พอผ่านมาไปสัก 2-3 เดือนมันก็ยังไม่เงาเท่าตอนที่เราไม่ได้ดัดนะ อันนี้คือเราทดลองดู เพราะว่าเราไม่เคยดัดผมนี่เป็นครั้งแรกที่ดัด นะคะ แล้วตอนนี้ตัดแล้วมันก็เด๋อเด๋อดาดานะคะ ก็เดี๋ยวไว้ยาวสักหน่อยนึงก็จะมาให้ดูกันเรื่อยๆค่ะว่า เวลาผมอย่างเงี้ยเราผ่านไปอ่ะอีกสักปีนึงเงี้ย ผมเราสีเป็นยังไง หงอกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่บอกว่าจะให้ วิ่งเท่ากับ 40 กว่านะคงเป็นไปไม่ได้ละเราโกรกผมมาเยอะ เราทำลายมาเยอะ ดังนั้นอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าอยากจะบำรุงบำรุงได้เลย ตั้งแต่ 30 กว่า โอกาสที่เราจะไม่มีหงอกมีเยอะ แต่ถ้ารุ่นเดียวกับเราเนี่ย ต้องทำใจนิดนึงนะ มันจะได้ประมาณเนี้ย พอใจไหมอ่ะ หรืออยากจะโกรกต่อไป <laughs> เพราะถ้าโกรกต่อไปผมคุณจะพังกว่าเดิม อันนี้บอกเลย เห็นไหมคนสูงอายุอ่ะที่เขาเดินทั่วๆไปเวลาเราไปซื้อของอ่ะจะเห็นคนหัวโบบ้าง ผมหงอกที่แบบฟูๆแห้งๆ อย่างเงี้ยค่ะ ผมหงอกแท้ๆถ้าอดทนไว้ยาวได้ก็จะสวยก็จะเป็นสีขาวเลยนะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไร ฉันทำใจยอมรับมันได้ อันนั้นก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ซึ่งก็แล้วแต่ อันนั้นก็จะเป็นความนิยมส่วนตัวส่วนบุคคลไป แต่ถ้าผมหงอกแท้ๆเลยอ่ะต้องบำรุงด้วยครีมนวดเหมือนกันนะคะ จะได้เงางาม จะได้มีน้ำมีนวล เพราะถ้าไม่บำรุงเลยมันจะแห้ง แห้งมากด้วย เพราะมันไม่มีเม็ดสีแล้วอ่ะ มันก็จะเหมือนกับคนผิวแห้งอะค่ะ ก็บำรุงสักหน่อยก็สวย แต่ว่าส่วนตัวพอใช้มาขนาดนี้แล้วผมอายุ 56 ได้ผมดำขนาดนี้เราก็พอใจอะเราก็ใช้ไปเรื่อยๆทำไมอะเราใช้แชมพูดีๆไปแล้วทำไมเราต้องไปเปลี่ยนไปใช้แชมพูไม่ดีเท่า <laughs> อันนี้พูดตรงๆอ่ะแล้วก็ อย่างที่บอกค่ะพอใช้ได้ผลช่วงหนึ่งแล้วมีช่วงต้นเราใช้ทุกวันใช่ไหมคะพอผมเราเริ่มดีขึ้นแล้วก็ค่อยเว้นก็ได้ค่ะ สระวันเว้นวันบางคน2วันสระครั้งหนึ่ง ก็ใช้ได้2เดือนตกเดือนละ200กว่าบาทเอง ไม่แพงหรอกจริงๆนะคะเดี๋ยวเราวันหลังเรามาเมาส์กันใหม่เนาะนะคะวันนี้ประมาณนี้ก่อนมีอะไรก็ถามไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะได้มาตอบให้แบบนี้ดีไหมคะอาจจะยาวหน่อยนึงนะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันล่ะนะคะจะได้คุยกันไปเรื่อยๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ